สวัสดีครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ทำงานนะครับชุดนี้นะครับเป็น Land Rover นะครับทำสีกันชนนะครับ กันชนหน้ากันชนหลังนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น กันชนหลังนะครับ Land Rover นะครับนี่นะครับสุดหล่อนะครับนี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ กันชนหลังนะครับ Land Rover นะครับ นำมาบิ้วใหม่นะครับกับ CK การช่างอยุธยานะครับรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ มาสภาพไหนกลับไปเนียนๆหล่อๆนะครับ ของเดิมนะครับ สภาพนะครับ เป็นสนิมหมองถลอกลอกนะครับ มาสภาพไหนนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ที่นี่ที่เดียวจบนะครับ งานเคปล่าลายไม้นะครับ เคปล่าลายไม้ทำได้มากกว่า สิบสอง สีนะครับ สีพาวเดอร์โค้ทนะครับ ยิงทรายนะครับทรายน้ำทรายแก้วนะครับ มีหมดนะครับ จบครบวงจรนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ผิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกันชน Land Rover นะครับ สภาพนะครับตอนมานะครับนี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ สนิม กินเต็มพื้นที่นะครับ นี่นะครับ วิธีการทำนะครับ ยิงทรายนะครับ ลอกสนิมนะครับ คราบสนิมนะครับ ลอกสนิม เป็นขุยสนิมนะครับ ของเดิมนะครับ ออกใหม่หมดนะครับ ยิงทรายนะครับนี่ครับ ฝั่งหนึ่งยิงทราย ฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ยิงนะครับ ให้ดูนะครับว่า ยิงเสร็จลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ยิงฝั่งนะครับ ยิงเสร็จนะครับ สภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขาวจั๊วนะครับ สนิมหายหมดนะครับ นี่นะครับ ยิงเสร็จเช็ดน้ำยานะครับ ป้องกันสนิมนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำความสะอาดเช็ดน้ำยากันสนิมนะครับ นี่นะครับ ทุกจุดนะครับ เข้าหมดนะครับ ยิงทรายออกสนิมหายหมดนะครับ ใช้น้ำยาเช็ดสนิมนะครับ ป้องกันสนิมนะครับ ก่อน เข้าตู้อบลงสีจริงนะครับ ชุดนี้นะครับ หลังจากยิงทรายเสร็จนะครับทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็นำเข้าตู้อบนะครับ ทำสีพาวเดอร์โค้ทนะครับ ก่อนทำสีพาวเดอร์โค้ทนะครับ อบ สองร้อย องศานะครับ สิบ นาทีนะครับ เซตไว้ สิบ นาทีนะครับ ก่อนถึง สองร้อย องศาก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ อบจริงๆก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ อยู่ในตู้อบนะครับ นี่นะครับ ทำสีพาวเดอร์โค้ทนะครับ พร้อมติดตั้งพร้อมส่งนะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำเสร็จใหม่นะครับขาวจั๊วนะครับพร้อมส่งนะครับของเดิมนะครับ สภาพเป็นสนิมอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับลืมไปได้เลยนะครับ สภาพ ตอนไปนะครับพร้อมส่งลูกค้านะครับ สวยวิ่งนะครับนี่นะครับ ลูกค้า request มานะครับเป็นเงินเม็ดทรายนะครับสี powder coat นะครับ by CK ช่างอยุธยานะครับ มีทุกสีนะครับเลือกได้ตามใจต้องการนะครับ